สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ไหว้งามๆกราบสวยๆค่ะ กับข้าว by ปลาแดกน้อยแดนป่าดิบคือเก่าค่ะ บ่ได้มาหลายมื้อเลย คิดฮอดทุกคนเลยค่ะ บ่ได้ออกไปไสเลยค่ะพี่น้อง กักโตอยู่เหมือนเดิม แม่บ้านคนญี่ปุ่น สิเฮ็ดหยังได้ก็ต้องเฮ็ดกับข้าวคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้ค่ะ เมนูของเราค่ะ เมนูที่เกี่ยวกับหมูทั้งนั้นเลย เฮ็ดหมูสับ หมูสับของเราอะค่ะ เฮ็ดจั่งใดให้ได้สามเมนูในครั้งเดียว ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดแล้วก็วัตถุดิบของเราเลยค่ะว่ามีอิหยังแหน่เนาะ ไปไปไป
เริ่มจากนี่เลยค่ะ หอมหัวใหญ่หวานๆแครอทสีสันสดใสจ้า มาต่อกันที่มันฝรั่งจ้า เหลืองๆนี่บ่แม่นบักอือเด้อ หลังจากล้างเสร็จแล้วเอาลงไปต้มเลยจ้า ใส่เกลือนิดหน่อยเด้อ เวลาช่างผ่านไปเร็วมาก ต้มสุกแล้วจ้า เอาส้อมจิ้มเบิ่งเด้อ หลังจากต้มสุกแล้วจ้า ตัดเป็นชิ้นพอดีค่ะ เพราะว่าเราสิเอาไปปั่นในขั้นตอนต่อไปจ้า หลังจากนั้นเอามันสำปะหลังแล้วก็แครอทต้มของเราค่ะ ใส่เข้าไปในโถได้เลยค่ะ
ขั้นตอนของการปั่นจ้า เราสิเอาหมูผสมกับมันสำปะหลัง หรือว่าสิมีแครอทต้ม เราก็เอาผสมเข้าไปได้ในในโถปั่นได้เลยเด้อจ้า แต่ว่าถ้าบ่มี เอ่อ ถ้าคนบ่มีเครื่องปั่นน่ะค่ะ ให้บดผสมกันซื่อๆก็ได้จ้า
ทางญี่ปุ่นเพิ่นมักกินไข่ปลาอันนี้กับข้าวสวยค่ะ ก็เลยคิดได้ว่ามีอยู่ในตู้เย็นเราก็เลยเอามาผสมเลยค่ะ ลองเบิ่งแล้วแซ่บเสยพี่น้อง
เพิ่มความกรุบกรอบด้วยแครอทแล้วก็หอมหัวใหญ่หวานๆของเราค่ะ ตามมาด้วยนี่จ้ารสดีหรือว่าผงนัว แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ
ไปกันที่นี่เลยจ้า นัวๆแซ่บๆด้วยน้ำมันหอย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 ของเฮาค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะเด้อ
จากนั้นมาที่นี่เลยจ้า มนุษย์ เอ้ย <laughs> คนค่ะ คนผสมให้เข้ากันเด้อค่ะ
มาต่อกันที่นี่จ้า โยโยโยโอเย แซ่บค่ะ แล้วเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะจากชั่วโมงหนึ่งค่ะ หลังจากหนึ่งชั่วโมงค่ะ เอาหมูมาเฮ็ดเมนูแรกจ้า มิโซะซุปค่ะ ใส่เห็ดเข็มทองกะหล่ำปี หัวไชเท้า แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ มีผักหยังก็ใส่ได้จ้า ขาดบ่ได้เลยค่ะ มิโซะของเฮาค่ะ ประมาณช้อนครึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง หรือว่าสอง สองช้อนเด้อค่ะ ต่อไปดาชิช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ต่อไปข้างซ้ายคือมิรินค่ะ ข้างขวาคือโชยุค่ะ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะเด้อจ้า ปุ๊บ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  <laughs> เสียงหม้อเดือดค่ะพี่น้อง เดือดได้ที่แล้วปั้นหมูของเฮาลงได้ค่ะ ก่อนตามสอบจ้า คำเตือน อย่าใส่หมูหลายเด้อ เพราะว่าเฮาเหลืออีกประมาณสองเมนูที่เฮาต้องใส่หมู หมูสับเฮ็ดค่ะ เสร็จแล้วจ้า เมนูต้มของเฮา ไปต่อกันที่เมนูย่างเลยจ้า
เมนูที่สองค่ะ บักพริกหวานยัดใส่หมูสับค่ะ ก่อนอื่นค่ะ หั่นลายขวางลายนอนก็ได้ค่ะ ขอให้ยัดใส่หมูเข้าไปได้ค่ะ แล้วก็แกะเอาเม็ดพริกออกเด้อค่ะ
ต่อไปเอาหมูที่เฮาหมักไว้ค่ะ ยัดเข้าไปในพริกเลยค่ะ ปลาแดกน้อยใส่พริกสีเขียวเพราะว่าราคาถูกค่ะ สำคัญเลย <laughs> แต่ แต่ที่สำคัญสุดก็คือมัน มันย่างสุกง่ายค่ะ ย่างสุกง่ายก็พริกเขียวแล้วก็พริกสีแดงค่ะ ได้แล้วค่ะ นำไปย่างกันเลยจ้า
ไปต่อเมนูสุดท้ายของเฮาค่ะ เมนูหมูสับของเฮา เมนูหมูสับทอดเกล็ดขนมปังค่ะ ไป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 
วัตถุดิบจ้า ไข่หนึ่งฟองจ้า วัตถุดิบมีแค่สามอย่างเด้อ หมูสับที่เฮามีอยู่แล้วจ้า ต่อด้วยไข่ไก่ของเฮาเนี่ยล่ะค่ะ ตามด้วยเกล็ดขนมปังจ้า ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง ปั่นหมูค่ะ ใส่ตามขนาดตามชอบแล้วกดให้เป็นแบนๆค่ะ อย่าเอาหนาหลายเด้อมันสิอิ่มง่าย <laughs> บ่แม่นจ้า เดี๋ยวมันสิทอดสุกยากจ้า ถัดมาค่ะ เอาหมูของเราอะค่ะ ไปจุ่มลงในไข่เลยค่ะ จากนั้นค่ะ เอาหมูไปคลุกฝุ่น <laughs> คลุกเกล็ดขนมปังค่ะ จากนั้นโยนหมูลงไปในกระทะที่ร้อนๆที่เราเตรียมไว้เลยจ้า เว้าเล่นจ้า บ่กล้าโยนดอก ย้านหน้าอันสวยๆพองเบิด ใช้ไฟกลางพอเด้อพี่น้อง เพราะว่าเกล็ดขนมปังอะ สีจะเปลี่ยนเร็วคักค่ะ ปลาแดกน้อยมัวแต่ปั้นอันที่เหลือค่ะพี่น้อง สีก็เลยออกเหลืองทองคล้ำไปทางคล้ำเลยค่ะ
กลิ่นก็หอมหอมพี่น้อง ฟัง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 เสียงกรอบค่ะ
หลังจากเสร็จทุกอย่างแล้วจ้า จัดจานกันเลย ข้าวสวยฮ้อนๆหอมๆของเราค่ะ มาต่อด้วยหมูทอดเกล็ดขนมปังจ้า จัดตามสไตล์ของเจ้าของไปเลยจ้า ต่อด้วยเมนูย่างพริกหวานยัดไส้หมูจ้า ซอสของเราจ้า ซอสมะเขือเทศ มายองเนส หรือว่าน้ำจิ้มไก่ก็ได้ค่ะ ไผมีซอสอิหยังกินได้ตามชอบเลยค่ะ เป็นอันเสร็จพิธีการพี่น้อง <laughs> ไปไปจ้า คุณชายเขาหิวข้าวแล้วปลาแดกน้อย ถ่ายวิดีโออยู่ได้ สองสาม ชั่วโมง ตัดคลิปออกมาเหลือแปดเหลือเก้านาทีนะจ๊ะ มากินข้าวนำกันจ้า
いただきます มื้อนี้ค่ะ ลาไปด้วยเมนูหมูสับ ได้ตั้งสามเมนูค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะ ปลาแดกน้อยสิหาเมนูใหม่ๆหรือว่าเมนูที่เฮ็ดขึ้นเองค่ะ <laughs> คิดขึ้นเองเนาะ มันอาจจะใกล้เคียงกับเมนูของคนอื่นกับกับเป็นได้ แต่ว่าเราเฮ็ด เราเฮ็ดตามวัตถุดิบที่เรามีค่ะพี่น้อง พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อยู่ดีมีความสุขทุกคนเด้อค่ะ คิดถึงคิดฮอดคือเก่าค่ะ ไปแล้วค่ะ ฝากแหน่เด้อ ฝากฝากฝากค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม คันฮักกันแพงกันเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ